ครับ
เอายาสีม่วงมานำ
สบายดีหมดทุกผู้ทุกคนเด้
ยาสีม่วงมานำโต
อสบายดีปีใหม่เฮงๆรวยๆหมดทุกคน
บ่กินมีน้ำยายบ่
ยังครับ
มากินขนมอันนี้นมเนี่ยแซนด์วิชทอด
เราพ่อสีม่วงเป็นกัน
นมมันกันเส้นวิดทอด
แซนด์วิชทอดบ่
เส้นวิดทอดกินกับ
ตาบอดจ้า
น้ำเต้าหู้แม่
กินกับน้ำเต้าหู้พี่น้อง
ไม่ค่ะ
มาเด้อมาเด้อ
โอเค
ลิลลี่มากินน้ำคุณยายเด้อเจ้า
กินง่ายๆไม่มนน่ะนะแซ่บกันลูกๆหลานๆหมดทุกคน
เอาเนี่ยเอามากินนี่
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อผู้ใดก็ได้คันเจ็บคันไข้คันเป็นหยังบ่ดีก็ได้
รู้นั่งนี่คุณ ว้า หัวแตกมันเนาะ
ให้ช่วงให้เศร้าผู้ใดเป็น
เออ
พยาธิพะเยาก็ได้ให้หายซะเด้อ
บ้าวเฮ็ดนี่นะ
ไปแม่ไปนั่งกินน้ำปลา
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ไปนะไปนั่งน้ำเหมือนคุณแม่เจ้า นั่งเป็นหมูแล้วนะ
หายไหมพ่อ
เออไป
กินมึงลูกนั่ง
อันบ้าวเก่งนะโอ้ย
โอ้ พ่อกินยาเก่งจังเลย
กินแล้วเหรอ เออกินยาเอากิน
เอ้ยเก่งลีนะ
เอาอีกเอาอีกลูก
ลูกกิน เอาเองลูกเก่งมากเลย
ยาลดน้ำมูก
ฮ่า
โอ้
ชมเชยชมเชย
อยากกินเองที่เก่งเหรอ
สวัสดีครับ
มาจะเก่ง
เออเก่งมากลูก
นั่งเป็นหมู่อีแม่
เอาเก็บ
แซ่บได้
เดี๋ยว
เอาน้ำมาพ่อน้ำกินมา
ครับเฮาสิมีเมนูอีกต่อไปได้แม่เนี่ย
เช็ดมูกด้วย
เอ้ยมันจะมีเมนูจ้ะ
เช็ดมูกด้วย
หัวแต่อาบน้ำแล้วครับพี่น้อง
อย่าไปเช็ดนี่คอนั่น
โอ้
กินอันหนึ่งก็ได้
แม่ทายาอยู่
โอ้สิ
หน่อย
บ่แม่บ่
นึกว่ามันยังเหลือ
บ่แซ่บบ่
ทายาบิใส่จมูก
ครับ
เขาบ่เคยกินจักเทื่อนี่แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่แม่
บ่เคยกินแซนด์วิชทอด
เออ
แซ่บได้
แซ่บ
กินกับน้ำเต้าหู้
ผมหมักได้ไหมแซนด์วิชนะครับ
กินกับน้ำเต้าหู้ฮ้อนๆ
ครับ
น้ำเต้าหู้
เก่งมากเลย เดี๋ยวก็สบายแล้ว
อันละ10 บาทพอกิน
อันละ10 บาทติแม่
พอกิน
คนมันจักควม
เออ
อยากเศร้าแม่นบ่อีหล่ะอยากเศร้า
โอ้ยเพิ่นบ่แคะแล้วบัดนี้ฮะเพิ่นกินเลยแต่บัดนี้
นะต่อไป
อุ้ยกินเลยร้านข่อย
แคะสีส้มอะไรสีอื่นบ่แคะ
อืม
แคะกระโตยาสีส้ม จะเป็นอีหยัง
เพิ่นเห็นสมแล้วส้มติ
อีแม่ก็ซื้อมาเพียน
หน้าแดงอ่อง
เอาซื้อมาเผื่อ3ถุง
ครับ
นะ
ขอโทษ
ขอโทษแม่เหรอคะไม่เป็นไร
ซื้อ 3 ถุง
แม่ไม่ได้ว่า
สิผมสิมากินข้าวยามมันแบบ
เออตกใจ โอ้
เอาจะมาตกใจไหม
4 ทุ่ม 5 ทุ่มแม่แต่เป็นหยัง
ตกใจบ่ลูกอย่าตกใจบอก
กินรอบเด้อ
แม่นครับ
ไม่เป็นไรแม่ไม่ได้ว่า
ข่อยเพิ่นบ่แล้ว ข้างคืนข่อยบ่กิน
ขอโทษทำไมไม่ได้ทำอะไรผิด
งานแม่เก่งเลย
ได้ฮอดปูอัดพุ่นนั่นน่ะแม่10 บาท
แม่อยากให้หนูหายไง
มันเข้าดังมาทางไหน
อันละ10 บาท
ครับได้ฮอดปูอัด
แม่อยากให้หนูหาย เอาใจ ใจ
แซ่บอยู่เนาะแม่
แซ่บกินลงมาเพิ่นบ่เชื่อ
นี่ใจใจ
บิ๊กกินเอา
ใจ
กินแหน่อ้าวนี่
ใจ ใจ ใจนี่
ยากเด้อยากให้กินกัน
ซิม
ไอ้ที่ตรงนั้น
ซิมกันนะครับพี่น้อง
มันต้องซิมกินเลย
เป็นปะ ใจ
มันแซ่บ
เก่ง
ใจ
แซ่บอีหลีแม่
หัวใจ หัวใจ มาเร็วมาเอามา เอาแม่แม่สิอุมา หัว ใจนี่ไงหัวใจแม่กับหนู จะอยู่ด้วยกันตลอดไป นะลูกเนาะ หัวใจ
อากาศร้อนเด้อมื้อนี้
ใช่หัวใจหัวใจมะนาวกับแม่
ครับเริ่มร้อนแล้วแม่
เริ่มร้อนแล้ว
ครับ
หัวใจจะอยู่กับแม่ตลอดไป
แต่อยู่ข้างนอกบัดเย็นอยู่เด้
บักหัวใจมันเอ้ยบักหัวใจ
เฮานั่งอยู่ในเรือน
ข้างนอกมันลมเอาบ่แม่แกะให้
ครับ
หัวใจ
บ่บ่แม่
หัวใจค่ะหัวใจ
บ่อย่าพึ่ง
นะ กินยาเก่งอีหลีกินยาได้เก่งอีหลี
จะนำกระทรวงแล้วนี่
โอ้ยแคะไรพี่น้องแคะไรกับอีเมียสามคนลุ่ม
แล้วก็เศร้าแหละบัดนี้ โตแห้งแหมพี่น้องเอ้ยพักกระกุมเอา
เออแคะยาพี่น้องเลย
พักกระกุมเอายาให้เพิ่นกินมื้อนี้
เออ สามคนลุ่มให้กิน
บ่ซั่นก็บ่ได้กินค่ะ
มาเริ่มมาทีนี้
สิแค่ยา
อืม เอาแม่คือจะเป็นทันทีแล้วแม่ผมดู คือยังเรียนอีกแล้ววันนี้
แล้วสวงเด้
มันจะไข้เราบอกวันนี้
ไข้ข้าวออกเด้เหือออกแล้วสวง้แล้ว
โอ เออ
เหงื่อแตกออกเลยเด้
เหือแตกอะสวงแล้วก็ดีแล้วบัดนี้
อืม อืมผิวคนจนแดงเนาะคนเป็นไข้เลย
แก้มจนแดง
อืม
แก้มแดงแดง
เจ็บขี้มูกนะ
ซื้อแอปเปิลมาให้เด้อ
เออ
เอาตัวเป็นแพ็คก็ได้แพ็คสี่หน่วยนะ อย่างงี้บอก
อืม
โอ้แม่แซ่บอีหลี
นี่พอสิ
แซ่บเนื้อหมูแซ่บ
ครับ กินแทนข้าวได้เลยนี่
ได้ก็เออใส่
ครับ
จะได้อบอุ่น
ไปน้ำทางเนี่ยเขาซื้ออันนี้ไปเนี่ยถ้าเขาไปน้ำรถน้ำยังน่ะ
แม่นครับ
เผื่อเขาหิวเขาจะได้กินก็อิ่ม
นะ
ถ้าเขาไปน้ำรถเดินทางไกลนะ
ครับ ครับ
ต้องซื้อติดรถไป มันสิอิ่ม
เขาเอิ้นอิหยังครับแม่น้ำเต้าหู้ว่าติ
โอ้เก่งมากเออจะได้นุ่มขึ้นอบอุ่นขึ้น
เต้าหู้ เต้าหู้เย็นก็แซ่บๆจอกละ 10 บาทเต้าหู้เย็นนะ
เหงื่อจะได้ออกเยอะ
ครับ
นี่ไปกวนยายเลย เอออย่านี่เห็นทั้งตาเนาะ เอาเห็นเลย
เศร้าแล้วบัดนี้
อ่า
พอแล้ว
กินยาแล้วเศร้าแล้ว
อืม ก็เพิ่นในนอนนำนะแม่เนาะหันเนาะในนอนหลับตื่นหนึ่ง
เมื่อคืนเนี่ยจนตี 4จะนอน
อืม
คอยจนเมื่อย
เนาะพอลุกมาเหี่ยวยามได้ก็เห็นนั่นแต่นั่งอยู่เอาคือบ่นอน
เอาใครแต่บอยแอบนั่งเบิ่งการ์ตูน
นั่งเบิ่งการ์ตูนผู้เดียว
แม่ก็นอนอยู่หั่นนะ
เบิ่งสิ่งสูงเนาะเอาหน้าเนาะ น่าเนาะแม่ถือว่าตัวโตใหญ่เลยคุณหมอก็ยังว่าโตใหญ่เลยแม่
สูง
เออ อืม
ไข่ยืดห้าง
บ่ตั้งเป็นในคันไข่เนี่ยที่กิ้งห้อนคือผิดปกติรวดเร็วเลยนั่งอันนี้นะ เออนั่งอันหัวจะไปส้น อ่าดีลีเขาเสริมสวยอยู่เลยเนาะแม่เนาะ
ครับ
เสริมสวยทาแป้ง
โอ้อันคุณยายมาลิลลี่เอ้ยมาเข้าคลิปน้ำยาย
อือฮึ
ซื้อขนมเล
เด้อเสริมสวยจนจบคลิปแล้วพี่น้องไม่ได้เข้าจอย
ซื้อขนมเลให้มันหน่อยเด้อ
ว้า เจ้าบอกค่ะคนเลยกินลืมมันจะไม่ยังแนว
ซื้อฮอนมาอมเด้อ
แอปเปิ้ลแพ็คหนึ่งแอปเปิ้ลนะ
ครับ
ซื้อฮอนมาอม มื้ออื่นงดเหล้า
มีก็งดแม่
มื้อนี้วันพระเด้อ
ก็จะบอก
เออบอกคำไหนคำนั้นเด้อ
บ่
สิทายพี่น้องมึงเลยคันกินแม่ทายเด้อ
จำไปเด้อพี่น้อง FC
เอ อ
เท่าข้อสัญญากับแม่หมอนว่ามื้ออื่นจะเลิกเหล้า
เออ เออ
บ่
บ่
งดเหล้า
กินเพิ่นว่า
ครับสิตัดขาดจัดปัดเลย
มื้อน่ะ
จัดเลยขาดเลยบ่
ครับ แต่มื้อนี้ขอกินจาก หน่อย
มื้อนี้เพิ่นยังขอกินอยู่ตอนแรกมื้อนี้
ครับ
แต่มื้ออื่นคืองดเลย
คันเห็นเมาปั๊บ
ครับ
บ่กิน
แม่จับกล้องเลยเด้อมื้อน่ะ
ปิ้งบ่มีกระดูกว่าปิ้นไปปิ้นมา
บ่
อิหยัง
คันแม่นกินมื้ออื่นให้แม่หมอนจับกล้องเลยเนาะแม่เนาะทายให้พี่น้องมึงเลย
จับกล้องสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโลด
กินน้ำเต้าหู้แนวมี
เออ
อีแม่เอาไม้แส่มาตีรถมื้ออื่นน่ะ
ประโยชน์
เออเสียไม่แสตีแล้วมื้อนี้
ครับ
ให้กินเบิ่ง <laughs> ได้ยินบ่พี่น้องคันเพิ่นกินแล้ว เพิ่นให้แม่มอนไม่แสฟาดเพิ่นว่า
เอาไม้แส่ตีเลยมื้ออื่น
สิตีเพิ่นแล้วมื้ออื่นนะ
เออ
ได้ได้ได้
บ่แม่นน่ะครับกินแล้วเมาแล้วมันก็เฮ็ดหยังบ่ค่อยได้นะแม่เนาะมัน
เนี่ย แล้ว
แม่น
บ่เต็มที่ครับ
มันมีการ์ตูนเนี่ยเห็นเลย
แม่น มันบ่น่าเบิ่ง
ครับมันบ่น่าเบิ่ง
คันเมาน่ะ มันบ่สดใส
ครับ
ไอเห็ดใจ
ยาก็ซื้อฮ้อนมาอม
อีแม่เราอยากให้ ร่างกายสุขภาพผมแข็งแรงครับ
แม่น
พี่น้องบัดนี้
กูไก่
เราเลยสิบ่ให้กินครับบ่กินมื้ออื่นบ่กินครับมื้ออื่น สิตั้งใจกินข้าวกินน้ำ
สัญญาเลยเด้อสัญญาเลยเด้อ
ครับ
สัญญาแล้วว่าบ่กิน
ถ้ากินพรุ่งนี้ให้แม่หมอนจับกล้อง
ครับ
มึงจะออกไปนำกัน
ท้ายเลยเด้อ ออกไปน้ำกันเลยเขามาซื้อหน่อยนะไปเรียน
บ่ให้แล่นแล้วเขาคอยสิถ่ายอยู่รถ
เออ
อาจจะเจ้าขึ้นเทิง
ตอนนี้7 นาทีกว่า
คอยสิถ่ายอยู่รถ
ไปด้วยกันนั่นแหละจะซื้อยังก็ซื้อแจกยังของ
ให้อีแม่ตีเลยมื้ออื่นครับบ่ได้กินเหล้าเด้อถูกตีเด้อมื้ออื่นน่ะ
เมื่อเจ้าละอาจจะจับกล้องแม่หมอนไทยพี่น้องเบิ่งเลย
ปาดอีแม่เอานี่ให้ผมกินมีแฮงขึ้นบักหลายเด้อ
มีแห้งขึ้นแน่ล่ะ
กินเอาเอา
ครับบ่แม่พอแล้ว
เออ
กินอันนี้แหละแนวมันมีแห้งน่ะ
ครับมีแฮงขึ้นบัก
เนี่ย
เต้าหู้น่ะ
หลาย
เดี๋ยวสั่งนางทิ้งจัดการอื่นคันบอล
แมน
เออถ้าบ่เลิก
อืม
ทิ้งจัดการเลย
สันแข็งใหญ่อั่น
เออ
ดีๆติ
ฟาดเลย ยาคืออย่าง
ครับ
ออกไปข้างนอกซื้อขนมฮอนไว้
อ้าวผู้หญิงตกใส่กันนะมัน
ซื้อเป็นศพเลยเด้อขนมฮอนน่ะ
ว่าพูดพูดอะไรอะไร
ครับ
มาใบอมมันสิเลิกทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ครับ
ต้องกินมันของมึนเมาจะทำลายตัวเอง
สภาพแบบนี้ถ้าไปนั่งในหายเลย
ครับ
คนเฮาคนเฮ็ดให้ดูดีก็ดูดี
ครับ
คนเฮ็ดให้ เป็นผีมันก็เป็นผี
ครับ
คนน่ะ อันนี้บอกไม่หักไปยังบอก
ครับ
เจ้าหน้าจบตาดีบ่แม่นว่าคนสิขี้เหอะขี้หายคนละผู้หล่อผู้งามแท้
อุ้ย
ครับ
หน้าตาผู้ดังก็คมผู้ก็ผู้
อืม
มันจะแพงแท้ บ่ต้องกินเหล้า
คุณโยนใส่หัวเจ้าของ
มื้ออื่นสิอดเอาแม่
กินข้าวกินแนวมันแซ่บ
คุณแม่เราเว้าจริงเด้เราเป็นผู้หญิงเราเบิ่งเนาะเออ
เพื่ออนาคตครับ
คันแม่นผู้ชายเว้าบ่เชื่อเด้แต่แม่เราเป็นผู้หญิง
ครับ
ผู้หญิงเบิ่งผู้ชายมันคนละอย่างเลยนะแม่เนาะคันแม่ว่าผู้ดีก็แสดงว่าโตเป็นคนหน้าตาดีเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับ
อืม
เออเพราะว่าแม่เราเป็นผู้หญิง
หน้าตาดี
เดี๋ยวนะเปื่อยก่อนครับเปื่อยไส้ก่อน
เด้ เออ
เปื่อยไส้ก่อน
ของข่อยก็ไปให้มาดีว่ะ
เอาคันแม่นเฮ็ดโตดีๆเฮ็ดอ้วนขึ้นเนาะแม่เนาะอันนี้จ้อยแอ่งแห้งอยู่
บ่กินเหล้าจักเดือนหนึ่ง
กินเสร็จแล้วผักลูก
เออ
หรือว่า10 กว่ามื้อนี่เจ้ามีสีสันขึ้นโลด
เสร็จแล้วผัก กินเสร็จแล้วผัก
แม่น
ครับ
คนเฮา
ผิวพรรณเจ้า
คันเนื้อมันอิ่มโตขึ้นน่ะคนเฮามันดู
นี่แม่กินให้ไหม
ครับ
ดีแล้วเด้ครับเว้ย
ให้แม่กินให้
อืม
คนบ่ได้ดำเด้อพี่น้องเจ้าพ่อนี่คนขาวเลยน่ะเบิ่งมาบ่
บ่นั่นเห็นบ่ เออ
ขาวน่ะแม่น้อยยังดำกว่าซ้ำ
เออ
คนขาว
เออ
เดี๋ยวเฮ็ดใส่ตัวเอง
เอาบัดนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะแม่เนาะลิลลี่มาลาพี่น้องพอดี
ครับ คร
นั่น
แกเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ับครับ
บาย